สวัสดีค่ะ เพเมจากบ้านยาสัญญามียานะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้เข้าสู่เดือนเมษาแล้วเนาะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเริ่มร้อนกันบ้างแล้วหรือเปล่า ขนาดเพเมอยู่ข้างในยังรู้สึกว่าอากาศแบบร้อนมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะแนะนำนะคะสำหรับใครที่ต้องมีการปรับตัว หรืออาจจะมีอาการที่เวลาเมื่ออากาศร้อนได้นะคะ อันดับแรกก็คือให้ดื่มน้ำเยอะๆเนาะ เพิ่มอากาศมันร้อนขึ้น มันก็อาจจะทำให้เหมือนร่างกายเราอะค่ะสูญเสียน้ำหรือว่าระเหยได้มากขึ้นเนาะ ทีเนี้ยถ้าเราดื่มน้ำน้อยหรือใครที่ทำงานตากแดดเยอะๆเนาะก็อาจจะมีอาการเวียนหัวหน้ามืด หรือถ้าบางคนเป็นหนักก็อาจจะเป็นลมได้ แล้วก็ใครที่มีโรคประจำตัวก็ต้องระวังเป็นพิเศษเนาะอาทิเช่น คนที่เป็นไมเกรนปวดหัวมันจะถูกกระตุ้นได้ด้วยอากาศร้อนๆเสียงดังๆเนาะหรือการทำงานในที่ที่มันร้อนจัดแล้วเราดื่มน้ำน้อยเข้าไปใหญ่ไมเกรนก็จะถูกกระตุ้นได้ง่ายเนาะแล้วก็อันที่2ใครที่มีโรคประจำตัวเป็นในเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะหรือความดันโลหิตต่ำอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้อาจจะต้องเหมือนดูแลตัวเองดีๆนิดนึงเนาะพออากาศร้อนหรือว่าถ้าเราไปอยู่ที่กลางแจ้งแล้วดื่มน้ำน้อยด้วยกับบางคนถ้ามีไม่ได้แบบทานข้าวอย่างเงี้ยค่ะอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นลมหรือว่าการหน้ามืดนะคะอะไรอย่างนี้ได้นะคะก็ฝากไว้ก็คือ1ดื่มน้ำเยอะๆนะคะกับ2ถ้าเราทำงานกลางแจ้งให้เรามีการใส่หมวกหรือว่าใส่อุปกรณ์ที่แบบกันความร้อนให้หน่อยอย่างน้อยก็คือเพื่อลดการที่แสงแดดเนี่ยจะกระทบเราโดยตรงหรือว่าการได้รับแสงแดดเยอะเกินไปเนาะแล้วก็3ก็คือ อาจจะทาครีมกันแดดร่วมด้วยนะคะเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่อันตรายจากการที่แดดแรงก็คือในเรื่องของมะเร็งผิวหนังนั่นเองค่ะพวกนี้ก็จะเป็นตัวป้องกันให้เราได้เบื้องต้นแต่ถ้าใครเกิดมีอาการแล้วไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องเหมือนคอยพกยาแก้ปวดหัวหรือแก้ปวดไมเกรนติดไว้นิดนึงในช่วงนี้เนาะค่ะนี่ก็ฝากไว้นะคะสำหรับเคล็ดลับดูแลสุขภาพในช่วงที่อากาศกำลังร้อนๆหรือว่าเข้าสู่หน้าร้อนนะคะใครชอบคอนเทนต์ดีๆสาระดีๆนะคะก็ติดตามได้ที่บ้านยาสัญญามียาเนาะหรือว่าเพจมีกระซิบค่ะ